เนี่ย
ครับ
มีความตั้งใจด้วยที่จะให้ความรู้เนี่ยเป็นวิทยาทานด้วย
ครับ ใช่ครับ
คือยังไงคะเผยแพร่สอนอะไรยังไง
ก็สอนเรื่องออนไลน์ครับก็เอาสิ่งที่เขาเล่นอยู่แล้วเนี่ยแหละแต่ทำยังไงให้เขาเล่นแล้วรวย ก็พยายามจะถ่ายทอดเรื่องนี้ให้
วันนั้นเนี่ยที่เราเข้ามาใน The Icon เนี่ยคือเราเห็นในเรื่องของความพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์และออฟไลน์ เริ่มเปิดใจ เริ่มเข้ามาเรียนรู้ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีได้
ก็เลยมาเจอโรงเรียน The Icon ที่นี่สอนเราแบบเขาเรียกว่าจับมือทำนับ1นับ2นับ3กับเราไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาตัวเราเองออนไลน์มันคือทางรอดแล้วครับมันไม่ใช่ทางเลือก
มีมือถือเครื่องเดียว แล้วเราก็สามารถทำออนไลน์ได้ ผมก็เลยไปเรียนรู้ออนไลน์ วิธีการที่ทำตั้งแต่เรื่องของการทำเพจ การยิง ad โฆษณา
มาเจอ The Icon Group เป็นโรงเรียนสอนทำออนไลน์ ร้านก็เริ่มขายดีขึ้นปรับหน้าเพจใหม่ เริ่มยิง ad เป็น เริ่มมียอดขายสูงขึ้น
แล้วไม่กลัวเหรอคะว่าถ้าสอนเขาแล้วอ่ะเดี๋ยวเขามาแข่งเราอ่ะ
ครับ จริงๆคนไทยรวยเยอะๆเป็นเรื่องที่ดี
ปัจจุบันค่ะยอดขายทั้งหมด 338 ล้านค่ะ
338 ล้านภายในเวลากี่ปีครับ
2 ปีกว่าๆค่ะ
สร้างยอดขายแล้วครับจากการขายของออนไลน์
226 ล้านค่ะ
ใช้เวลากี่ปี
2 ปีกับอีก 2 เดือน
สร้างยอดขาย
142 ล้านครับ
ภายในเวลา
3 ปีครับ
ตอนนี้แหละครับ 2 ปีกว่าครับ
ยอดขายประมาณกี่บาทครับ
200 กว่าล้านแล้วครับ ทั้งหมดนี้ที่ได้มาจากออนไลน์หมดเลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เนี่ย มันก็เปลี่ยนจาก คนจนๆกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแบบนี้ได้
สอนเลยใครอยากขายออนไลน์เข้ามาแต่จับมือทำให้การขายออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะสวยว่ามันคือทางรอดเลยจับเครื่องมือที่ถูกระเบิดยอดขายให้เราได้
สร้างยอดขายแล้วครับจากการขายของออนไลน์
226 ล้านค่ะ
ใช้เวลากี่ปี
2 ปีกับอีก 2 เดือนค่ะ
ที่นี่มีสอนตั้งแต่อนุบาลถึงมหาลัยออนไลน์ 6 เสาหลักค่ะมีการยิง ad Facebook นะคะมีการตัดแต่งภาพก็ Instagram แล้วก็มี TikTok Marketing
ต้องเสียตังค์กี่บาท
98 บาท
98 บาท
ต้นทุนค่าความไม่รู้ว่ามันแพงกว่าเยอะเข้ามาพิสูจน์ค่ะอะไรก็ตามที่คนทำได้อะคนก็ทำได้